ทางฝั่งที่อยู่
เมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้พูดเนาะว่า
ว่าวิกฤตแต่ครูเองก็วิกฤต
แฟนก็แบบเปลี่ยนไป
เพราะฉะนั้นครอบครัวเองเป็นคนหล่อหลอม
แต่วันนี้ก็คือมีการลงมือปฏิบัติจริง ลงมือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแชร์ประสบการณ์กันเนี่ยค่ะ
กิจกรรมเนี่ยคือไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเด็ก บางครั้งก็คือมันช่วยแก้ปัญหาของเรา
โดยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันก็มีทางออกอยู่นะคะ มีทางออกที่เป็นไปได้
มันเป็นการอบรมที่ เป็นกันเองค่ะ ก็ไม่เคยไม่เคยอบรมแบบนี้ค่ะ
คือเข้ามาตอนเช้านี่รู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะรองเท้านับอยู่ <laughs> จริงหรือเปล่าเนี่ยเข้าผิดหรือเปล่าคิดอยู่นะครับ
มูลนิธิ Sangsan Anakot Yawachon โดยการสนับสนุนของ Foundation for a Just Society ให้ความสำคัญกับการเสริมศักยภาพคนรุ่นใหม่ ให้กลายเป็นผู้นำเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคมเป็นธรรม หลายปีที่ผ่านมาเราลงไปทำงานกับเด็กและเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองในสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา หรือแม้กระทั่งในระดับมหาวิทยาลัย แต่เราพบว่ากลไกที่สำคัญมากนั่นก็คือนโยบาย และคนที่เชื่อมระหว่างนโยบายกับนักเรียนก็คือครู ดังนั้นเราจึงเกิดการอบรมครูผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยมีเป้าหมายนะคะเพื่อเสริมศักยภาพครูซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่นะคะให้มีแนวคิดมีความเข้าใจและมีเครื่องมือที่จะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งในครูเองนะคะรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อนักเรียนในเชิงบวกนะคะและในขณะเดียวกันครูเองนะคะก็จะสามารถมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงในเชิงกฎหมายนโยบายที่จะเอื้อให้สถานศึกษากลายเป็นพื้นที่ที่สร้างการเรียนรู้และสนับสนุนนะคะให้เกิดการพัฒนาเสริมพลังอำนาจไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือแม้กระทั่งคุณครูเองนะคะเราพบว่านะคะในสถานศึกษานโยบายที่เป็นช่องว่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีสวัสดิการนะคะหรือแม้กระทั่งการสนับสนุนครูให้ได้เสริมนะคะศักยภาพหรือพลังอำนาจและที่สำคัญที่สุดก็คือการรวมตัวเป็นเครือข่ายอย่างมีข้อจำกัดนะคะนี่คือเป้าหมายที่สำคัญของเราในขั้นต่อไปก็คือจะทำยังไงให้ครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งเผชิญกับช่องว่างเหล่านี้ได้มีโอกาสมาจับมือร่วมมือกันเป็นเครือข่ายนะคะเพื่อที่จะขยับไปข้างหน้าร่วมกันนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเรานะคะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสถานศึกษา และก็การเห็นความสำคัญของผู้บริหารนะคะ ดังนั้นก้าวต่อไปนะคะ เราน่าจะมีโอกาสได้นำผลนะคะจากการดำเนินกิจกรรมเหล่านี้ไป dialogue นะคะกับผู้นำสถานศึกษาและที่สำคัญที่สุดนะคะนำไปสู่การผลักดันในเชิงนโยบาย เพื่อเป็นหลักประกันให้กับทั้งครูและนักเรียนนะคะ ได้เผชิญกับ การเรียนการสอนนะคะที่สนับสนุนส่งเสริมและเสริมพลังอำนาจ ไม่ใช่การศึกษาที่ทั้งผู้เรียนและผู้สอนนะคะเผชิญกับช่องว่างดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ในกลุ่มเครือข่ายของเรานะคะ เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้
เราอาจจะเป็นเผยแพร่สิ่งที่เราเราได้เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้มากกว่าค่ะ อาจจะผลิตอาจจะใน Facebook หรือว่า
รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาอบรมในครั้งนี้นะครับ กิจกรรมในการอบรมครั้งนี้นะครับ ก็มีการ ทำเวิร์กช็อปนะครับให้ครูได้ทบทวนนะครับ สภาพปัญหาที่คณะครูประสบปัญหาอยู่นะครับ ซึ่ง คุณครูเองก็มาจากหลากหลายสถานสถานศึกษานะครับ แต่ก็พบว่าก็ประสบปัญหาที่แบบคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มีแตกต่างกันนิดหน่อยตามบริบทของแต่ละโรงเรียนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้มีการระดมความคิดเห็นนะครับของคุณครูนะครับ แบ่งกลุ่มนะครับ แล้วก็ได้ออกมานำเสนองานนะครับ เราไปถึงรับฟังองค์ความรู้นะครับจากวิทยากรนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะสามารถนำไปใช้นะครับ หลังจากการอบรมครั้งนี้นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือเริ่มที่ตัวผมเองนะครับ ก็จะต้องรู้ตัวเองนะครับเนาะว่าตอนนี้เราประสบปัญหาอะไรบ้างนะครับ มีความไม่เท่าเทียมกันในสังคมเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับ ในฐานะที่เราเป็นครูนะครับ เราก็จะ ควบคุมตนเองยังไงนะครับ แล้วก็จะเอาไปสอนนักเรียนยังไงนะครับ ให้เคารพถึงความเท่าเทียมนะครับ คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนของตนเองนะครับ สิทธิของเด็กอย่างเงี้ยครับ เราไปถึงจะเอาไปปรับใช้กับการทำงานนะครับ กับเพื่อนร่วมงานนะครับ กับผู้บังคับบัญชานะครับ โดยการเปิดใจรับฟังนะครับ แล้วก็ ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับในการทำงานมากขึ้นนะครับ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะให้เด็กนะครับพยายามมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนของเรามากขึ้นนะครับ คำนึงถึงสิทธิของเด็กนะครับ ไม่ลงโทษเด็กนะครับ หรือไม่ก็อาจจะให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผลในการเรียนมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตระหนัก ถึงปัญหาของเด็กๆนะครับ ที่อาจจะซับซ้อนนะครับ ที่เด็กอาจจะไม่ได้บอกกับเรานะครับ ทำให้เราต้องเข้าใจเด็กให้มากขึ้นกว่านี้ครับ
การอบรมในครั้งนี้นะคะ เป็นการอบรมที่มีประโยชน์มากๆค่ะ แล้วก็คิดว่าความรู้ที่ได้ในการอบรมในครั้งนี้นะคะ เราสามารถนำไปต่อยอด แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากตนเองนะคะ แล้วก็ขยายวงกว้างไปสู่คนรอบตัวนักเรียน แล้วก็โรงเรียนองค์กร แล้วก็ชุมชน ซึ่งความรู้ที่คิดว่าจะนำไปใช้นะคะ ก็คือมีกระบวนการแล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่เราจะสามารถนำไป บูรณาการในวิชาที่เราสอนค่ะ รวมถึงในเรื่องของสิทธินะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การใช้การมีส่วนร่วม การใช้อำนาจ รวมนะคะในการเขาเรียกว่าสร้างความเป็นคนที่เป็นคนเท่าเทียมกันนะคะ ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเอ่อเอาโอกาสหน้าเราจะได้มีโอกาสได้กลับมาเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ได้มีโอกาสขยายองค์ความรู้นี้ให้กับคนอื่นๆต่อไปค่ะ
ก็ประสบการณ์สองวันนี้นะคะในการเข้าร่วมอบรมนะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวเองนะคะได้พบเจอ เพื่อนเพื่อนครูนะคะได้พบเจอคนใหม่ๆแลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะก็มีทักษะกระบวนการในการสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานกับนักเรียนทำงานกับเพื่อนครูค่ะก็ทักษะแต่ละอย่างนะคะก็สามารถปรับใช้ได้ ตั้งแต่ตัวเราเองนะคะเพื่อขยายผลต่อคนรอบข้างซึ่งจริงๆแล้วสองวันนี้ค่ะเป็นเป็นระยะเวลาที่ ผ่อนคลายสบายแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกค่ะ
อยากให้จัดตั้งคุณครูแกนนำนะคะ ให้อยู่ในระดับทั้งในโรงเรียนตำบลในอำเภอที่แบบเพื่อเราจะได้มาคุยกันแบบนี้นะคะบางที คิดว่าจะเอากลับไปใช้ยังไงบ้างใช่ไหมคะกลับไปใช้ต้องอันดับแรกต้องไปฟื้นฟูตัวเองก่อนนะคะ ฟื้นฟู เขาเรียกว่าอะไรคะอำนาจภายในของตัวเองให้แบบกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แบบว่ามาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันนะคะแล้วก็ เหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่เรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาคุยกันอีกนะคะแล้วก็กลับมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะแล้วก็สิ่งที่เราความรู้ที่เราได้ในวันนี้เราก็จะกลับไปถ้าเราพอเรา ตัวเราเองโอเคแล้วนะคะแล้วก็จะเอานำกลับลงไปสู่กับเด็กๆแล้วเราก็คิดว่าเด็กๆเราก็จะแบบดีขึ้นเหมือนกับที่เราที่เป็นคนได้มาอบรมอย่างนี้ค่ะ
อ่าสำหรับเนื้อหานะครับที่คิดว่านะครับอ่าที่น่าจะเอาไปใช้ได้ดีนะครับเรื่องของสิทธินะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นสิทธิของตัวเราเองนะครับหรือสิทธิของนักเรียนหรือเพื่อนร่วมงานนะครับบางครั้งนะครับเราก็อาจจะคิดว่านะครับเรามีอำนาจนะครับในการตัดสินนะครับหรืออ่าลงโทษหรือกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เอื้อให้กับนักเรียนนะครับมีส่วนร่วมนะครับในอ่าการ มีความคิดแสดงความคิดเห็นนะครับถ้าเกิดว่านะครับ นักเรียนนะครับได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกับเรานะครับก็อาจจะทำให้การเรียนการสอนหรือการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอันนี้ก็อาจจะส่งผลไปถึงนะครับ เราอาจจะไปใช้กับเพื่อนร่วมงานนะครับการทำงานอาจจะมีความสุขขึ้นหรือแม้กระทั่ง ผู้บริหารด้วยนะครับ
จากกระบวนการในการอบรมพัฒนาครูเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในฐานะที่เราเองเป็นเยาวชนที่ได้มีส่วนร่วมในการทำงานพัฒนาด้านการศึกษาค่ะ ที่หนูเองนะคะจะสนใจในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของนักเรียนเอง กิจกรรมครั้งนี้มันทำให้หนูได้ตระหนักว่าการพัฒนาการศึกษาเองจำเป็นต้องพัฒนาในหลาย ๆ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนักเรียน กลุ่มครู ระดับผู้บริหาร หรือกระทั่งในระดับเชิงกฎหมายและนโยบายเอง มีส่วนสำคัญมาก ๆ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้การศึกษาไทยเราได้รับการพัฒนาและตอบสนองต่อปัญหาทางด้านสังคมที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษา เด็กเข้าถึงการระบบระบบการศึกษาได้อย่างไม่เท่าเทียม หรือปัญหาของคุณครูเองที่เผชิญกับการรับแบบภาระหน้าที่ที่มากเกินกว่า บทบาทของครูเองจะรับไหว ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยค่ะ มันสามารถสะท้อนออกมาได้ หากเกิดพื้นที่ที่มี ให้โอกาสกับคุณครูหรือนักเรียนหรือระดับผู้บริหารได้มาทำความวิเคราะห์ และเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและร่วมกันหาทางออกอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งเราเองก็ได้มีโอกาสอย่างยิ่งนะคะ พื้นที่นี้ได้เป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของแต่ละโรงเรียน เกิดพื้นที่ที่ทำให้เกิดความร่วมมือกันในระหว่างคุณครู ซึ่งมากไปกว่านั้นเอง เรายังจะได้มีโอกาสในการลงไปทำงานในระดับโรงเรียนค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับคุณครูในพื้นที่โรงเรียน ทำงานกับนักเรียนในโรงเรียนเอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ตอกย้ำกับความเชื่อของหนูอย่างหนึ่งก็คือ การพัฒนามีความสำคัญมาก ๆ ที่จะต้องพัฒนาไปพร้อม ๆ กับเรื่องสิทธิมนุษยชน ความเป็นธรรมทางเพศ รวมไปถึงสิทธิต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเด็ก สิทธิผู้หญิง สิทธิของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ รวมไปถึงสิทธิของชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นต้องพัฒนาประเด็นใดประเด็นหนึ่งไปก่อน เพื่อที่จะพัฒนาประเด็นอื่นตาม แต่มันคือการ solidarity คือการเคียงบ่าเคียงไหล่กันของทุก ๆ ประเด็นค่ะ
และเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึงก็คือครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เมื่อจับมือกันเป็นเครือข่ายแล้วนะคะเราสามารถขยายผลไปยังบริบทนะคะชุมชนที่มีความใกล้เคียงกันซึ่งเราพบว่า ชนเผ่าพื้นเมืองแล้วก็ชาติพันธุ์กลุ่มน้อยในประเทศไทยไม่ได้มีแค่ในภาคเหนือเท่านั้นนะคะภาคใต้ภาคอีสานเองนะคะหรือแม้กระทั่งภาคกลางเองก็เผชิญกับบริบทคล้ายๆกันนะคะถ้าเราสามารถมีโมเดลนะคะที่ เป็นผลสำเร็จเรายังจะสามารถขยายผลไปยังสถานศึกษาอื่นๆได้มาร่วมมือกับเรานะคะผลักดันให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยทั้งครูและนักเรียนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้จากครูและนักเรียนรวมถึงประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราเองที่เป็นผู้ปกครองนะคะก็สามารถสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เพราะหัวใจสำคัญของการศึกษาคือการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนขอบคุณค่ะ